แนะนำตัวเลย
ครับสวัสดีครับผมเสกสรร อ.ขวัญเมืองครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมร่างกายก็โอเคครับผม
ไฟต์นี้ไปซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ก็คือที่บ้านเลย
ใช่ที่บ้านเลย
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีหลายๆคนครับผม
พวกในค่ายช่วยกันใช่ไหมเพื่อนๆที่นู่นช่วยๆ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
อืมแล้วตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ก็ย่างสามสามแล้วครับมกรานี้ก็สามสาม
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบแปดกิโลครับผม
เรามวยสไตล์เลยครับ
บูดุดันครับ
แล้วอย่างไฟต์นี้เราเจอกับธนัญชัยอีกแล้ว
ใช่ใช่ครับผม
เจอกันมานี่กี่ครั้งแล้วนะ
หกครั้งครับผมครั้งนี้ครั้งที่เจ็ด
ไฟต์นี้ครั้งที่เจ็ด
ใช่ครับ
หกครั้งนี่เป็นไง
ก็มีก็ต่อยกันหกครั้งนี่สนุกทุกครั้ง
อืม
ก็
ชนะเขามากี่ครั้ง
ก็สนุกทุกครั้งครับผมผมแพ้น้องก็ครั้งหนึ่งแล้วก็ไอ้สามสามครั้งหลังนี่ก็ชนะเขาน้องน้องก็หมดเลย
อืมแล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
นะครับ
มวยเขาสไตล์ไหนมวยเขา
เอ่อมวยเหรอครับน้องเขาบู๊ดุดันเหมือนกันครับ
เหมือนกันเลย
ครับผม
แล้วอย่างไฟต์นี้ก็เจอกันอีกบูดุดันเหมือนกันอีก
ใช่ครับ ครับผม
เราวางเกมวางแผนไงอย่างไฟต์นี้
ก็วางวางเกมวางวางแผนก็ อ่าแล้วก็บู๊ดุดันเหมือนเดิมครับ
ก็ตามสไตล์เราเลยเนาะ
ใช่ครับผม
อืมหลังเราต่อยมวยมานี่รวมๆกี่ร้อยละ
ก็ประมาณสักสองสามร้อยได้ครับ
สองสามร้อยนะเราคนจังหวัดอะไรครับ
ครับผม จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับผมเสกสรร อ.ขวัญเมืองก็ฝากพี่น้องแฟนหมัดมวยช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมด้วยวันพรุ่งนี้ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม